สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เดี๋ยวมารีวิววันนี้นะเป็นดอกนะชุดนี้จะเป็น 12 กับ 15 นะ ดอก 12 กับ 15 ยี่ห้อ SA นะแบรนด์ SA ก็เป็นแบรนด์มาตรฐานเลยนะในแนวภาคกลางนะใครที่ยังไม่เคยใช้ดอกลำโพงดีๆนะยังไม่เคยได้เจอลำโพงแรงๆอึดๆทนๆนะผมแนะนำ SA เลยนะมาตรฐานงานแน่นอนนะสำหรับ SA วันนี้จะมีรีวิวนะครับ 12 กับ 15 นิ้วว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างวันนี้จะเป็นโครงหล่อทั้งหมดนะครับโครงหล่อทั้งหมดนะของ SA เนี่ยแม่เหล็กนะครับมาตรฐานไว้มาตรฐานกระดาษโครงทุกอย่างมาตรฐานแล้วราคาไม่แรงราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับทำกลางได้ทำเบสได้แต่ละรุ่นเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันนะครับผม 12 นิ้วจะมี 3 รุ่นด้วยกันนะจะมี BL นะครับ BM นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น BL ตัวท็อปนะครับผมนะครับ12นะเห็นไหม1235 1230 แล้วก็ 1245 นะครับผมแล้วก็ 15 นิ้วก็จะมี 35 BL นะครับ30 BM แล้วก็ 45 BL นะเดี๋ยวผมมาไล่ตั้งแต่ 12 นิ้วเลยนะสำหรับคนที่ทำเสียงกลางใครบอกว่ากลางไม่ชัดกลางไม่เด่นนะผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น SA แบบนี้เลยนะครับผมแล้วราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับราคาไม่ได้สูงด้วยนะครับตัวนี้นะเป็นโครงหล่อนะครับตัวนี้จะเป็นไว้3นิ้วนะครับทุกตัวนี้จะเป็นไว้3นิ้วทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นไว้เบอร์เดียวกันนะครับแม่เหล็กเหมือนกันนะครับต่างแค่ขนาดนะครับ12 นิ้วนะใครอยากได้เสียงกลางใสๆผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ1235 BL นะตัวนี้8โอห์ม400 วัตต์นะครับแม่เหล็ก180ตัวนี้แม่เหล็ก180นี่18เซนนะ180นะตัวนี้ราคาดอกละ 1,800 บาทนะราคาดอกละ 1,800 บาทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นของ 12 นิ้วนะราคาถือว่าดีดูโครงนะโครงหล่อนะครับยอยวายแม่เหล็กอย่างดีนะครับแม่เหล็กหนา25 มิลนะตัวนี้มาตรฐานเลยผมการันตีเลยว่าแรงมากนะผมการันตีว่าชัดใสนะครับสำหรับใครที่ไปทำกลางนะ สามรุ่นแตกต่างกันยังไงก็ เสียงก็จะหนาขึ้นไปเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ใสๆปิ๊งๆเลยนะครับใครอยากได้ลูกหนาอีกหน่อยมาเป็นตัวนี้จะเป็น 1230 BM ตัวนี้450 วัตต์ BM จะเป็นโครงคล้ายๆ P รุ่นก่อนนะเห็นไหมเป็น BM แบบเนี้ยเสียงก็จะหนาขึ้นสไปเดอร์ก็จะเปลี่ยนเห็นไหมเป็นสีเหลือง นะเสียงก็จะหนาขึ้นอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับแม่เหล็ก200ลองวัดแม่เหล็ก แม่เหล็กจะใหญ่กว่านะเป็น20เซนตัวนี้นะครับแม่เหล็ก200ตัวนี้ ดอกละ 2,000 บาทนะสำหรับตัวนี้นะดอกละ 2,000 บาท นะครับดอกละ 2,000 บาทนะครับผมตัวนี้ BL นะทำไมมี BM แล้วมี BL BL นะติดโลเยอะกว่านะถ้าลูกค้าบอกชอบเสียงกลางติดโลแนะนำเป็น BL หรือใครจะเอาไปทำ sub bass นะครับใครไปทำ sub bass แนะนำ2รุ่นนี้แต่รุ่นนี้จะหนากว่านะเสียงจะหนากว่า BL ก็เป็นแม่เหล็ก200เหมือนกันนะราคาเท่ากันนะ ให้ลูกค้าเลือกลูกค้าบอกชอบใสๆปิ๊งๆนะผม ตัวนี้ตัวน้องเล็กแต่ลูกค้าบอกว่าเอาหนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเป็น BM แต่ใครแบบเอาหนาๆเลยโลโลเลยหรือเอาไปทำ sub bass เลยเป็น 1245 BL ตัวนี้ก็ราคา 2,000 บาทนะครับ1,800แล้วก็ 2,000 นะราคาอยู่ด้วยกันเลยนะราคาเท่ากันนะ2ตัวเนี้ยนะครับผมราคานี้เก็บเงินปลายทางได้เลยนะลูกค้าเอากี่ดอกแจ้งมาอันนี้ราคาต่อ1ดอกนะราคาที่ผมแจ้งไปต่อ1ดอกนะครับราคาแค่ 2,000 บาทแล้วรวมส่งเก็บปลายทางด้วยลูกค้านะครับคุ้มมากผมบอกเลย ราคาลูกค้าคุ้มมากหรือลูกค้าจะโอนซื้อหลายๆดอกลองโทรมานะผมมีราคาให้สำหรับคนที่พร้อมโอนแล้วคนที่ต้องการใช้หลายๆดอกนะส่วนคนที่เก็บปลายทางก็ราคานี้เลยนะ 1,800 2 ดอกก็ 3,600 แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วแต่ตัวเนี้ยมันจะดังกว่านะครับเอาแค่นั้นเนี่ย หรือใครจะเอา15นะ15นะทำ sub ได้นะทำกลางได้ก็เหมือนกันตัวนี้จะเริ่มต้นที่35 BL นะ35 BL 400 วัตต์เหมือนกันทำไมเขาตีวัตต์เท่ากันเพราะมันใช้วอยตัวเดียวกันนะครับใช้แม่เหล็กโบเดียวกันจะยังไงดอกใหญ่กว่าดังกว่าแน่นอนอ่ะให้มองภาพนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วน15นิ้วจะเริ่มตัวนี้ดอกละ 2,000 นะแม่เหล็ก180เหมือนกันนะนี่ดอก15แล้วนะ 2,000 บาทนะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะนี่15นิ้วว่าน่าจะเปลี่ยนแล้วจาก12นิ้วน่าจะเป็นกระดาษเรียบๆนะ15นิ้วจะเป็นลอนแล้วจะเป็นลอน2รุ่นนะครับ BL 15 นิ้ว BL 35 BL 400 วัตต์ ดอกละ 2,000 บาทเก็บเงินปลายทางได้เลย180นะครับผมบอกเลยนะใครยังไม่เคยใช้ดอกดีๆแรงๆทนๆนะเสียงกลางเนี่ยพุ่งอย่างโหดเลยผมบอกเลยเสียงกลางนี่พุ่งอย่างโหดเลยแต่อยากได้พุ่งขนาดไหนตามที่ผมบอกนะครับเสียงใสๆนะครับอันนี้จะออกแบบ ดนตรีโป๊ะๆหน่อยอันนี้จะตึกๆเลยนะอันนี้จะตึกๆเลย3รุ่นเนี่ยให้ลูกค้าเลือกนะครับหรือว่าลูกค้าบอกเลือกไม่ถูกก็เอาตัวกลางๆแล้วกันนะผมแนะนำตัวกลางๆแต่ลูกค้าบอกโอ้ยผมใช้ทั่วไปโอ้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วส่วนตัวนี้จะเป็น BM 135 BM จะเป็นโครงเหมือน P นะที่ผมบอกนี่แม่เหล็ก200เหมือนเดิมนะถ้าเป็น15นิ้วนะครับก็อยู่ดอกละ 2,200 บาทนะครับ นี่ แม่เหล็ก20มิลนะครับ20เซนตัวนี้ก็เหมือนกันนะ BL ใครอยากได้ mid low หรือใครอยากได้ทำเบสจัดได้เลยนะตัว BL เนี่ย 2,200 บาทนะราคาไม่แพงเห็นไหมครับลูกค้าแล้วก็ส่งเก็บเงินปลายทางด้วยส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเสียงกลาง12นิ้ว15นิ้วผมแนะนำเลยนะ SA นี่จบแน่นอนนะ SA นี่จบแน่นอนสำหรับใครที่สนใจดอก12นิ้ว15นิ้วนะภายใต้ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะ SA นะเราจะจำหน่ายหลักๆก็จะมี Storm กับ SA ของเรานะ SA นี่ก็จะเป็นพวกแนวแข่งนะสังเกตนะที่เขาไปแข่งกันก็จะเป็นพวก SA นะครับทนโวลต์ได้สูงนะครับไม่ไหม้ง่ายไม่ขาดง่ายแล้วเสียงออกมาคมชัดแล้วก็งานมาตรฐานนะโรงงาน SA นะมาตรฐานเลยของเราจะจำหน่ายทุกอย่างนะจะจำหน่ายทุกอย่างเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะยังมีทั้ง18นิ้ว21นิ้ว24นิ้วนะดูปากฮอนปากฮอนตูดฮอนนะ SA จบที่เราทีเดียวนะผมวันนี้รีวิวคร่าวๆเป็น12นิ้วกับ15นะลูกค้านะครับเอาง่ายๆเลย15นิ้วมี 1,800 กับ 2,000 ไอ้12นิ้ว12นิ้วตัวธรรมดา 1,800ตัวแบบโหดๆ 2,000 ถ้าลูกค้าโทรมาถามผมให้ผมเลือกผมเลือกไม่ถูกนะลูกค้าต้องเลือกเอาเองนะ แต่ผมก็แนะนำกลางๆก็แล้วกันส่วนตัวนี้จะเป็น mid low นะใครอยากได้ mid low ก็จะเป็นประมาณตัวนี้ตัวนี้ก็จะ mid high ตัวนี้ก็ mid high นะส่วนทำเบสก็ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วน 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้วจะมีตัว 2,000 กับ 2,200 นะราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะลูกค้าเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านเลยราคานี้นะครับหรือใครจะโอนอย่างที่ผมบอกถ้ามีหลายๆดอกก็โทรเข้ามาได้นะวันนี้ก็ประมาณนี้เบอร์โทรตามด้านล่าง 0825406540 นะติดต่อจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะติดต่อจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยเราจัดของมีคุณภาพแล้วราคาเราเก็บปลายทางให้ลูกค้าสบายใจได้นะครับไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนแต่ถ้าลูกค้าอยากโอนนะสำหรับลูกค้าที่อยากโอนนะแล้วซื้อหลายๆดอกลองโทรเข้ามาน้องจุ๊บพี่อยากได้ตัว 2,200 4 ดอกพี่พร้อมโอน ได้เท่าไหร่ก็อาจจะลดให้นิดหน่อยนะลดค่าเก็บปลายทางให้ลูกค้านิดหน่อยนะหรือว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้8ดอกนะครับเอาไปเปลี่ยนให้หมดเลยนะลูกค้างานผมนี่จบแน่นอนของไมค์แกะกล่องมือหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้เบอร์โทรตามด้านล่างนะ 1,800 2,000 2,000 2,200นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับราคาต่อ1ดอกนะลูกค้างานผมบอกเลยนะครับสวยๆนะสำหรับ SA เนี่ยงานมาตรฐานแน่นอนงานมาตรฐานแน่นอนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็สนใจเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ 0825406540 นะครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะจ๊ะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับผมอยากดูดอก 18 21 ก็ทักเข้ามานะครับหรือว่าจะไปดูตามคลิปเอาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ